โดยการถวายดอกไม้ธูปเทียน และผ้าห่มหลวงพ่ออู่ทองอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระประธาน ณ วิหารแห่งนี้
คุณพี่เชิญขึ้นมาข้างบนก่อนครับ พักผ่อนตาม
หากเคยล่วงเกินต่อเจ้ากรรมนายเวร ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ด้วยความตั้งใจก็ดี มิได้ตั้งใจก็ดี ที่ระลึกได้ก็ดี ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี
นะครับ
เจตนาก็ดี
ดินถวายวัดปราง
มิได้เจตนาก็ดี
วัดปรางค์หลวงของเราได้มั่นคงสูงศักดิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เราจะได้มีที่อยู่ที่อาศัยในภายภาคหน้านะครับ มีที่ดินทำกิน เราจะได้ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ครับ การสร้างบุญสร้างกุศลนั้น เราต้องทำตอนมีชีวิต ถ้าหากว่าสิ้นชีวิต เราก็หมดสิทธิ์ที่จะทำบุญสร้างกุศลนะครับ ขออนุโมทนาสาธุท่านที่ซื้อที่ดินในวันนี้นะครับ ชื่อว่านางสาวนันทวันนะครับ นาควิทย์นะฮะ นาควิเศษ นาควิเชษนะครับ ทำบุญ
เชิญนะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วเชิญทางศาลาด้านซ้ายมือเลยนะครับ ไปถวายสังฆทานนะครับ ท่านที่จะซื้อที่ดินถมวัดนะครับ ซื้อที่ดินถวายวัดนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ ทั้งชาตินี้และชาติหน้านะครับ ขอ
เกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันเกิดด้วยใช่ไหม ก็คือวนให้ไปถึงอีกทีหนึ่งอะ เกิดวันอะไรคะ เริ่มต้นจากวันเกิดค่ะ เริ่มต้นที่เกตค่ะ ค่ะ เอาอย่างนี้เหรอ ก็คือค่ะ เอาอย่างนี้ก็คือวนกลับมาเริ่มต้นจากวันเกิดค่ะ ถ้าจำไม่ได้ก็
ก็ถวายสังฆทานก่อนนะครับ แล้วก็ทานข้าวต้ม ถ้าทานไม่ทันก็เดี๋ยวตักขึ้นไปทานที่รถ ครับ ขอเชิญขึ้นมาบนศาลาก่อนนะครับ เพื่อจะทำการถวายสังฆทานพร้อมกันนะครับ การถวายสังฆทานก็เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ในตัวนะครับ เป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิต เสริมสร้างบุญบารมีในตัวนะครับ ถ้าว่าท่านไม่นั่งข้างล่างไม่สะดวกก็ขอเชิญนั่งบนเก้าอี้ก็ได้นะครับ
ใช่ กดแค่
เพราะว่าแข้งขาผู้สูงอายุนั่นก็โรคเข่าขานั่งไม่สบาย นั่งไม่สะดวกก็นั่งบนเก้าอี้ก็ได้นะครับ ครับ ตามอัธยาศัยครับ นั่งข้างบนก็ได้ครับนั่งที่เก้าอี้ก็ได้ครับ ท่านผู้สูงอายุเข่าขาไม่ค่อยดีก็นั่งบนเก้าอี้นะครับ ตามอัธยาศัยครับ นะครับมาวัดปรางหลวงแล้วท่านต้องอิ่มท้องอิ่มบุญและก็อิ่มใจนะครับ เชิญครับมานี้เลยครับมาหน้าเลยครับ ซื้อที่ดินถวาย ครับ ขอเชิญครับขอเชิญจ้ะ จบครับจบแล้วก็ตามใส่แล้วจดชื่อจดนามสกุลตัวบรรจงนะจ๊ะขอใช้เวลานิดนะครับขอใช้เวลานิดนะครับ จะสั่งครับกำลังกับคนซื้อที่ซื้อดินกัน ขอเวลานิดนะครับ เพราะตอนนี้ผู้มีจิตศรัทธาซื้อดินถวายวัดปรางหลวงครับเมื่อท่านมองเห็นท่านยืนมาสต็อกแล้วนะเนี่ยมาสต็อกอยู่หน้าวัดแล้วนะครับผมจะโต อันนี้ลงบัญชีไว้เลยนะเนี่ยลงบัญชีของท่านไว้ ชื่อเสียงของท่านจะติดอยู่ที่วัดปรางหลวงที่ตลอดไปเลยนะครับที่ท่านมีจิตศรัทธาซื้อดินถวายวัดครับจ้า จ้า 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 จ้าจ้า ขออนุโมทนาสาธุจากจบครับ ชื่อเสียงนามสกุลของท่านจะได้จารึกอยู่ที่วัดปรางหลวงได้ซื้อดิน เดี๋ยวให้ที่จดในหลังเราจะลอกใส่กันเอาใส่ที่มันของที่ ครับการรู้ยังครับการดูครับจดก่อนแล้วเดี๋ยวผมลอกใส่ หลังแล้วก็พร้อมทั้งพระวิหารเพราะว่าอุโบสถหลังเก่านั้นได้ชำรุดพังเสียหายไปนะครับ จดตัวบรรจงหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวได้ลงบัญชี ชื่อเสียงของท่านจะได้ติดตลอดไปเลยครับ แล้วผมจะได้ประกาศอนุโมทนาให้ ครับขออนุโมทนาสาธุคุณพี่ เพราะเราต้องจดชื่อจดนามสกุล จ้าจ้าจ้า เราถวายสังฆทานเราไม่ต้องแปลได้ร่วมนะ คณะทัวร์บอกว่าตอนนี้เร่งรัดหน่อย เอา ถวายสังฆทานบอกไม่ต้องแปลแล้ว ได้ จ้ะ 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 ขออนุโมทนาสาธุ เอาละครับ งั้นผมจะกล่าวนำถวายสังฆทานเลยนะครับ อ้าว ขอทุก Buddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante ticīvarāni saṅghadānāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni ticīvarāni saṅghadānāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpitu ādīnañca ñātakānaṃ kālaka ครับ ได้บุญเหมือนกันครับ ครับ แล้วเดี๋ยวตั้งใจกรวดน้ำนะครับ รับพรจากพระเดชพระคุณท่านครับ
ให้ญาติโยมตั้งใจ เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่หอคาที่ท่านทั้งหลายได้อยู่อาศัย ได้รับอานิสงส์ผลแห่งบุญในครั้งนี้ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso.